อืม มาละ มาละ นั่งรับลมเลยค่ะ สบายใจเฉิบเลย มาชมสวนยามเช้าครับ เพื่อนไปไหน อ้าวอีกละ หาอีกละ โอ้ย กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน มัวแต่ไปเล่นสาวๆ เสียงดังโครมครามโครมครามแต่ละวัน อืม กลางคืนไม่หลับไม่นอน ล่าสาวล่าสวาทอยู่เรื่อยเอง อ่าหาวละ อ่าหาวละ ยืดเส้นยืดสายละ เออ แหม ตีหนึ่งตีสองไม่ยอมหลับ พาสาวๆไปดูดีหมด ร้ายนัก เช้ามาก็ง่วงเหงาหาวนอน แหมสุดยอดเลยเอง เอา เอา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  เอาเข้าไป เอาเข้าไป เดี๋ยวคืนนี้ก็ล่าสวาทอีก แหม เจ้าชู้จริงเองนะ อืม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  อ๋อ